สัปดาห์นี้เจอกันสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะครับท่านผู้ชมสวัสดีด้วยนะครับวันเสาร์สบายๆแบบนี้พบกับโจโจ้เบนซ์ NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่สัปดาห์นี้มีถึง 10 คัน และก็เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วด้วยมีรุ่นที่เป็นแบบใหม่แกะกล่องมาเลยทีเดียวและยังมีรุ่นคลาสสิกสวยๆ 10 คันแต่ละคันเนี่ยพลาดไม่ได้สัก 1 คันเลยนะครับถ้าวันเสาร์สบายๆแบบนี้ท่านผู้ชมไม่รู้จะไปไหนมาเดินชมรถที่ BENZ NK ได้เลยของเราตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับถ้ามาไม่ถูกนะครับ search คำว่า BENZ NK เข้าไปที่ Google Map หรือขึ้นทางด่วนใหม่จากจตุจักรมาเพียงแค่ 20 นาที ก็มาถึง BENZ NK ของเราได้เลยนะครับและนอกจากรถทั้ง 10 คันในวันนี้เรายังมีรถให้ชมมากกว่า 200 คันเลยทีเดียวที่โชว์รูมของเรามาที่ BENZ NK ได้รถดีๆไป 1 คันแน่นอนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้ามาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยนะครับคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์ขอดอกจันตัวใหญ่ๆกับรถใหม่แกะกล่องแบบนี้กับ Mercedes-Benz A200 AMG ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับรุ่นนี้เป็นคันแรกของ BENZ NK เลยนะครับกับ Mercedes-Benz A200 ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด Body Change ใหม่ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งภายนอกภายในไฟหน้าสวยงามมากๆและภายในได้พวงมาลัยใหม่หน้าจอใหม่เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับลบภาพเก่าๆของ A ตัวเก่าไปได้เลยครับและตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG เป็นตัวท็อปและยังมาพร้อมกับสีเทาสุดเท่รถคันนี้วิ่งเพียงแค่ 3,200 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2019 warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz เต็มๆ ถึงปี 2022 เดือน 12 คันนี้บอกเลยนะครับว่าต้องจับตาดูแล้วก็ต้องรีบเลยสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่มาพร้อมราคาพิเศษเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นจองไปเลยครับท่านผู้ชม คันแรกใหม่จี๊ดโดนใจแล้วนะครับมาคันที่ 2 หายากมากๆกับรถเข้าใหม่คันที่ 2 ประจำสัปดาห์คันนี้ Mercedes-Benz C220d AMG Facelift ต้องบอกเลยนะครับว่ามือ 1 ป้ายแดงรุ่นนี้แย่งกันจองเลยนะครับส่วนมือ 2 ในตลาดไม่มีเลยนะครับต้องที่ BENZ NK เท่านั้นและคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆมาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัวนี้เป็นตัว Facelift เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าชุดแต่งล้อแม็กแถมยังมากับเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่สุดประหยัดภายในได้พวงมาลัยแบบใหม่หน้าจอแบบใหม่ตกแต่งสวยงามมากๆรถคันนี้เป็นรถปี 2019 ยังมาพร้อมกับ warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 เลยทีเดียววิ่งมาอย่างที่บอกไว้น้อยมากๆ เพียงแค่ 8,200 กิโลเท่านั้น หาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องคันนี้และที่ BENZ NK เท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นครับ และคันที่ 3 เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดามาในตระกูลรถสปอร์ตซีดานและก็คูเป้และมาด้วยตัวถังรุ่นพิเศษกับ Mercedes-Benz CLS 53 ตัวนี้เป็นบอดี้ใหม่ล่าสุดในตระกูล CLS และเป็นรุ่นล่าสุดที่ขายอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ ถ้าบอกว่า CLS 53 ต้องเป็นเครื่องยนต์แบบพิเศษอยู่แล้วครับ เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 6 สูบ 3,000 ซีซี 435 แรงม้า พร้อมระบบ EQ Boost เพิ่มไปอีกถึง 22 แรงม้าให้แรงบิดสูงสุดถึง 250 นิวตันเมตร บวกคู่กับระบบเกียร์ 9G Tronic ถือว่าสุดยอดมาก ๆ ใน part เครื่องยนต์ แต่แน่นอนครับตัว 53 ยังไม่หมดเท่านั้น ได้ชุดแต่ง body part แบบพิเศษ และคันนี้ยังเพิ่มเติมเสริมหล่อด้วยกระจังหน้าแบบ GT สวยงามมาก ๆ และยังมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นคาร์บอนเคฟลาร์หรือว่าการทำสีคาลิเปอร์เบรกสวยงามมาก ๆ เลยครับล้อแม็กพิเศษที่นั่งพิเศษพวงมาลัยพิเศษพิเศษไปหมดทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 9,900 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2019 warranty ยาวๆ ถึงเดือน 11 ปี 2022 เลยทีเดียว ราคาพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่ 4,590,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของ CLS 53 คันนี้ได้เลยครับ ปรับเปลี่ยนอารมณ์จากสปอร์ตไซส์ใหญ่มาเป็นสปอร์ตไซส์เล็กกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ต roadster รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นกับรถเข้าใหม่คันที่ 4 ประจำสัปดาห์ Mercedes-Benz SLC 300 AMG คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดง ตัวนี้ได้แรงม้าสูงถึง 245 แรงม้า ชุดแต่งไฟหน้าล้อแม็กแบบใหม่สวยงามมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับชุดเกียร์ 9 สปีดอย่างที่บอกไว้ในตลาดมือหนึ่งตอนนี้ไม่มีรถเลยนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 22,000 กิโลเท่านั้น คันนี้เป็นรถปี 2016 ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นครับ จัดสปอร์ต roadster มาให้อีกสักหนึ่งคันนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz SLK 200 AMG ตัวนี้เป็นรุ่นก่อนที่จะเป็น SLC 300 แต่ยังใช้ตัวบอดี้เดิมก็คือ R172 นั่นเอง คันนี้มาพร้อมกับตัวท็อป ชุดแต่ง AMG รอบคันไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง body part เสริมหล่อล้อแม็ก AMG ลายพิเศษ และภายในมาด้วยเบาะหนังสีแดงออปชั่นเนี่ยถือว่าจัดเต็มเครื่องเสียง Harman Kardon มีหลังคาแก้ว panoramic glass roof เป็นอีกหนึ่งคันนะครับในราคาล้านกลางๆ รถตระกูลสปอร์ตที่ลูกค้ากำลังหาอยู่นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2011 เห็นออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ และอีกหนึ่งคันกับตระกูลสปอร์ตเปิดประทุนนะครับ กับ Mercedes-Benz E200 Cabriolet AMG Facelift คันนี้นะครับท่านผู้ชมหายากอีกแล้วนะครับ รถไม่เข้ามาที่ Benz NK 3-4 เดือนแล้วทีเดียวสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ คันนี้ต้องรีบเลย และในส่วนของการตกแต่งมาด้วยชุดแต่ง AMG Body Part ล้อแม็ก AMG ไฟหน้าก็สวยเหลี่ยมมุมต่างๆ ก็ถือว่าครบเลยทีเดียว มาพร้อมกับสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง ตัวนี้เป็นตัว 2 ประตู เปิดประทุน 4 ที่นั่งหลังคาผ้าสุดคลาสสิกสวยงามมาก ๆ มองด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนในตระกูล E-Class Cabriolet เปิดประทุน รถคันนี้เป็นรถปี 2014 วิ่งน้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 22,000 กิโลเท่านั้น ราคา shock price เลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นครับ และมาถึงคันที่ 7 กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์จัดมาในรูปแบบรถสปอร์ตคูเป้ในตระกูล C-Class W205 กับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG คันนี้มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2017 ได้ชุดแต่งตัวท็อป Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ลายซี่ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้วระบบ Keyless Go Package ภายในมาด้วยคอนโซลตรงกลางที่เป็นคาร์บอน Kevlar มี Heads Up Display เครื่องเสียง Burmester ครบเลยทีเดียว แถมเลขไมล์เนี่ยน้อยด้วยเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2017 รถพิเศษแบบนี้มาพร้อมกับราคาพิเศษเพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นครับ ปรับเปลี่ยนอารมณ์จากรถ C-Class ทรงสปอร์ตมาเป็น C-Class ทรงซีดานกันบ้างนะครับ กับรถเข้าใหม่คันที่ 8 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid เป็นตัวท็อป AMG มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัวนี้มาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันไฟหน้า ILS ล้อแม็ก AMG ลายซี่ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof พร้อมระบบ Plug-in Hybrid เรียกได้ว่าประหยัดพลังงานมาก ๆ ไปเดินห้างนะครับท่านผู้ชมมีที่จอดรถเสียบชาร์จไฟไว้ได้ แล้ววิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันความเร็วสูงสุดถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออปชั่นจัดเต็มเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ช่วงล่าง Air Suspension ครบมาก ๆ เลยครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 พร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 37,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นครับ และมาถึงรถเข้าใหม่คันที่ 9 ประจำสัปดาห์นะครับ กับ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG Estate มาด้วยรูปทรงพิเศษทรง Space Wagon หรือทรงแวนให้ความรู้สึกสวยงามหรูหรา เพิ่มช่องสัมภาระด้านท้ายให้ใส่ของได้มากขึ้น และยังมาพร้อมกับสีพิเศษเป็นสี Diamond Silver หรือว่าสีบลอนด์มุกออกโทนฟ้า รูปร่างก็สวยนะครับ สีก็สวย และยังมาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นตัวท็อป AMG ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กมีหลังคาแก้วไฟหน้า ILS ชุดแต่งก็ถือว่าครบภายในเนี่ยก็สวยงามมากเช่นการตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ออปชันเนี่ยจัดเต็ม และยังมาพร้อมขุมกำลังเบนซิน plug-in hybrid รุ่นนี้ถือว่าประหยัดพลังงานสูงสุดครบจบที่คันนี้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 29,000 กิโลเท่านั้น ราคาไม่ถึง 2 ล้านครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นครับ นอกจากความสวยงามบึกบึนถึกทนแล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับสมรรถนะที่ประหยัดพลังงานสูงสุดกับรถเข้าใหม่คันสุดท้ายประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid AMG มาด้วยรุ่นตัวท็อป AMG เลยมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นสุดยอด SUV ของ Mercedes-Benz แล้วนะครับ และยังมาพร้อมกับขุมพลังงาน Plug-in Hybrid ถือว่าเป็น SUV ที่ประหยัดพลังงานสูงสุดเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG ล้อแม็ก AMG หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบฝาท้ายไฟฟ้า Keyless Go Package ถือว่าครบมาก ๆ และมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Air Suspension รถคันนี้เป็นรถปี 2018 ยังมาพร้อมกับ warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 เลยทีเดียว ในราคาสุดพิเศษที่ท่านผู้ชมปฏิเสธไม่ได้เพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถทั้ง 10 คันในรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์ที่ 10 สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าสวย ๆ ทุกคันเลยทีเดียว มีรุ่นทั้งที่เป็นใหม่แกะกล่องนะครับ กับรุ่นที่เป็นแบบคลาสสิกถ้าให้เลือกสักหนึ่งคันบอกตามตรงนะครับ เลือกให้ท่านผู้ชมไม่ถูกเลยนะครับ ชอบรุ่นไหนติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ หรือท่านผู้ชมจะให้ BENZ NK หารถรุ่นไหน พิมพ์ชื่อรุ่นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ หรือว่าเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ที่ www.benznk.com หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ เพื่อติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK นะครับ รถ 10 คันทั้งวันนี้นะครับ รอท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีรถอัปเดตรุ่นไหน คอยติดตามนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ